โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเข้าดาวนะครับ แต่เข้าดาวนะครับเป็น เสียจ่า โอเคครับเราก็มาเข้าดาวนะครับตอนนี้แล้วก็ <laughs> เราก็จะไปไหนไปหาอะไรดูก่อนนะครับว่ามีอะไรกินบ้างตามมาเลยจ้า นี่ครับคือ
ดูนะเราจะตี
คือถังแดงนะครับแล้วก็จะมากินนะครับ
พี่ฮิวดูเราจะ
อ๋อเสียตา
ตีลังกาให้ดู ตัวแตกไหม
เหงื่อแตกเลย ผมจะซูมไปอีกครับ ไปอีกรอบ
เต้นเต้นเต้น ตีลังกาไม่เพื่อ
ไม่ ตานี่
เต้นเต้นเต้น เออ เต้น
เอ้ย เอ้ยคนไทยกับกันค่ะ
ครับเราก็จะมาตีลังกาปิ้นให้ดูนะครับ
คนนี้ตีไม่เป็นนะคะ
ตะกล้องห้ามซูมนะตะกล้องห้ามซูมโอเคเราก็จะปิ้นไปตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นนะครับโอเคครับเราก็จะไปเลยนะครับ
มาเต้นเพลงนี้เร็วๆเต้นเพลงนี้เลย เอาเต้น
เนี่ยค่ะ อ๋อแสบตา
เอาถ่ายน้องเต้นเนี่ยน้องเต้นเต้นเร็ว
ไปเต้น
เอาดีๆเอาดีๆ แต่ทีหลังเต้นดีๆกับ
ซูมไป ซูมไป ยืมยืมยืม
ปังไง ได้ได้ได้
ลงลงลงเขาปั่นคนเดียวกันเขาปั่นคนเดียว เราก็จะปั่นเล่นแล้วก็จะปั่นเล่นตาหนึ่งครับแล้วก็ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
กูนั่งนานจะไปเอง
เฮ้ย
ทุกคนนั่งขนาดนี้
มีคนวิ่งตามมันขึ้นไม่ได้ ลง ปั่นไม่ได้ ปั่นไม่ได้ ลง อู้บัง ปั่นไม่ได้
ลองปัดดู
ลง มันปั่นไม่ได้ ลงเอามือตะโคบตกลง บอก
อ้าวช่วย อ้าวขยับไปข้างหลัง
ครับแล้วก็ตัดไปตอนเขาด่าเลยครับไป
โอเคครับตอนนี้แล้วก็ จะมากินกุ้งนี่ครับ นี่คือกุ้งกับปลาหมึก เรื่องเป็นไง
เดียวที่โยนกระปุก
เป็นไง
เมอที่เมอ
อืมอันนี้ก็กุ้ง อันนี้ก็น้ำโค้ก ดำดำ
เรียนจะเรียนใช่
เราจะวางไว้นี่ ครับ
มาถ่ายตอนกินหมดแล้วค่อยถ่าย
เรียน เขา
ไม่เดี๋ยว
ตอนเยอะๆไม่ถ่าย
อันนี้ก็คือกุ้งที่เรากำลังจะกินนะครับทุกคน
เรียน
เราก็จะมากินกุ้งเลยครับอือหือตักกันอยากกินนะ อื้อหือ
ต้องเก๊กกันเลย
ทำไมมันน่ากินขนาดนี้ น่ากินเราจะกินเลยนะครับกับน้ำจิ้ม
ไปเล่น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 
ซีฟู้ด
อย่าทายพันกับพริกแห้ง
อืม
ดู
เผ็ด
ดู
อ้าว อร่อย
มานี่มานี่
อร่อยเหมือนกันเนี่ย เออจุก เอ้า
มีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรัก
จิ้ม
กระปุกฉัน
งาโคตรมืด
แม้เป็นแค่คนที่แอบรัก
อ่าคือนี่ก็คือ น้ำดี อืม
ลิน เอาสิ เอาลำโพงนั้นมาแล้วก็ถอดออกมาเลยเชื่อมบลูทูธมานั่งพิมพ์อยู่นี่จะได้ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาไปเดี๋ยวพ่อทำให้
โอเคครับแล้วก็จะมาหั่นปลาหมึกนะครับ
ลำโพงมาเอาลำโพงมา
โอ้โหปลาหมึกตัวใหญ่จริงๆนะครับน้องๆแล้วก็ได้หลอดฟรีครับขโมยหลอดใครไม่รู้มา
ลำโพงบลูทูธเราอยู่ไหน
หาเนี่ยกูหาปลาหมึกมึงอยู่เนี่ย
เราก็จะมาหั่นปลาหมึกกันแล้ว
ไหนพ่อดูหน่อย
ครับโอ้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 
โอ้เล่นในสุด
โอ้ยอ้วนเอ้ยเอ้า
ระวังเฮียสู้ขึ้นมาแข็งนั่นสู้ขึ้น
มองโล่งๆมีบ่ว่าง
ท้องโคตรดี
มาเถิงอีกอ้วน
ครับ
ด้านแข็งขึ้นมาอีกอย่างนั้น
ครับ
มองโล่งๆมีบ่ว่างสิมาทับกันเพื่อเบิ่งดิวเบิ่งมึงเห็นหยังเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
เราจะหั่นกุ้งไปเลยนะครับ
I don't ever see
อ้าว ร้อน ออกมาจากเตาสดๆเลย
ร้อนก็ใช้ตะเกียบดีคะงูจัง อันนั้นมันออกมาบ่แม่
ใช่
โอ้ยว่าเป็นไฟแต่หนูจำเบิ่ง
หั่นไปเรื่อยๆ
ไอเคยเล่นเกมนี้บ่
เอ้าเออ
อืมเป็นไง หน้าตาน่ากินจริงๆครับน้อง
กาคาลาลากาเมกาลาซาคา
เราก็จะมากิน เอ้ยลืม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  ลืมลืม
โอ้ มึงก็ว่างหันหลังมึงยังออกมาหรอ
โอเคโอเค thank you
อันนี้สอนแล้วเอาง่ายอะง่ายกว่าอะ
ไม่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 
เออเอา
เราใช้ตะเกียบเลยครับ นี่ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลย อืม
เสื้อฟ้าหน้าดำ
เกี่ยวฟ้าต้องดำ
ก็กินนะมัน
อาลาลาลากาซามาซามาซังซิงซา
ครับ อืม อ่ะ
อามากิบาเดกากากาลาสมาเด
เพื่อ
เอาเพลงยัง
เตรียม
สวัสดีค่ะ
โอเคครับแล้วก็จะมาจุดพลุกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีพลุอันอ่ะ
ดู
เตรียมตัวเขาดาวอย่างก็ว่าไปตัว
นี่ครับ เข้าดานี่อันนี้สามอัน ที่จริงผมจุดแล้วอันหนึ่งนะครับที่จริงมีสิบ
แล้วก็บ้องหวัง
ลูกบอลอีกสองลูก
สองหน่วย
แล้วก็
แล้วก็ อันนี้
พลุอีกหนึ่งอัน
ก็คือนี่อยู่ข้างในมันมี อีบไปเราตามตาม
พูด ไปเบอร์พูด
เดี๋ยวครับตามมาครับ
ฐานทัพเรา
ตามทหารไป
อันนี้ก็คือ
ตามนายทหาร
เออมันคือไอ้ที่อันนี้นะครับ เป็นพลุนะครับ แล้วก็ จูดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบตุบขึ้นมานะครับ
เกิดขึ้นแล้วเนาะ
เรามีสามอันนะครับ นี่ครับ อันนี้อันแรก อันนี้อันสอง อันนี้อันสามนะครับ
ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นสีอะไรบ้าง
ครับ
บอกไปที่ล่ะ
รอดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีสีอะไรบ้าง แล้วก็ไปดูตอนจุดพลุกันเลยนะครับปลาย
อ่ะ
อ๋ออันนี้มันแตกกันนี่ว่า
โอเคครับ แล้วก็จะไปจุดเดิมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าได้ไหมไปดูกันตามมาตามมา
แต่ ยังไม่ได้เจอ
ก็ไปดู มีคนจุดแล้วครับทุกคน มาดูกัน
มาเตรียมจับเวลาเตรียมจับเวลา
ตะกร้อนี่
อันนี้เรา
ตะกองบ่ค่ะ
มันจะมีสามอันไหนออก
อุ้ย พ่อหนูเห็นสีขาว
ออก
อ่ะตากล้องไปเลยไปเลย ยังชนะเลย
อ้าว อ้าวเขาจุดเรียกได้ได้ดูครับตะกร้อ ทำอะไร โอ้
ห้าสิบเก้าแล้วห้าสิบเก้าแล้ว มาเร็วเตรียมตัว
ฮะ ทุกคนครับเราก็จะไปจุดกันเลยนะครับ
อันนี้ไว้ตรงนี้ ไหนเอาเร็วจุด เอา บอก เก้าแล้วบอกแล้วเบิร์มถูกเอาไปจุดที่หน้า อันแรกเลยอันแรกเลยห้าสิบเก้ายังเดี๋ยวหกสิบยัง
ห้าเก้าแล้ว
หกสิบยัง ถ่ายคลิปต้น
อ๋อจุดแล้วแพ้
ดูนะครับ
เฮ้ย ยิงเข้าไป ตุ้ม
ไปลุยลุยอันที่สอง หกสิบยังเหรียญ
ยัง ยิงเข้าไป ตุ้ม ตั้ม เป็นไง
ต่อ
เป็นไง
หกสิบแล้ว
ต่อต่อ
ตายเลยรอบสุดท้ายนะคะ
อะไรน้องนิน
ยิงเข้าไป ไป ยิง โอ้ยเป็นไง
นี่นี่ตัวนี้ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ยังเป็นไงครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อเลย ต่อเลยพูดต่อขึ้นขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
ต่อเลย
อุ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
วิ่ง ตะกร้อตะกร้อตะกร้อ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ว้าว
หนังมา
ไม่ไม่ไม่ ว้าว
อยากไปลูก
บ่ได้มันย้อนแสง
ติดติด
ไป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 
เอาลุยต่อลุยต่อ
มาลุยต่อเลยครับ
ดูตาดูตา
เอาน้องดิน
เฮ้ยเร็ว
เอาน้องดิน น้องดินเอาถือถือ
ไป
ตอนนี้ไปถือ
เอ้ยมึงก็อย่าไปหันไปไกลๆนอกพวก
อันนี้ถอนบ้า
ยังไปยืนข้างๆมั่น
เอาต้น
ยังไปยืนข้างๆกัน
แต่ยังไปยังไปพูด
ยังไปยืนข้างๆกัน
เออเอาขึ้นสูงเอาขึ้นสูง
ถ่ายรูปให้
ก้อน
ถ่ายให้น้องหน่อยที
ตะกล้องก็ยิงนะครับ
ไอ้ตัวมันมันคือกล่องเอง
ไป
มันคือของเรา
ยิงขึ้นไป ยิงไปอีก ยิงขึ้นไป
มาถ่ายข้าง
ยิงขึ้นไป เอาให้หมด
เหรียญ
ไม่ต้องกลัว
ยิง
เราไม่ร้องไห้เด็กหนูหนูอย่าร้องไห้
ยิง ยิงขึ้นไป เอาเลย
เ
เอา
เอาขึ้นสูง เอาขึ้นสูงดิ
อ้ยเดี๋ยว
ผมเรียนอย่างเงี้ย
เครื่องไฟค่ะ
พอแล้ว เอาขึ้นสูงๆเด้อ
ปวดแขนแล้วตอนนี้
ไอ้ต้นก็คือสวน
ยิงขึ้นไป แปะ
นี่ให้มันถึงนอกแล้วเด้
ยิงขึ้นไป
ยิงยิงออกไปถนนบ้างนี่
โอเคทุกคนหมดแล้วโอ้ยเฮ้ย
ดิน ยิงออกไปทางถนน
พ่อคนถึงว่าจังมือเขาตึง
สูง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  เออ
มาตะกล้องถือให้ อืม
หันมาหันมาหันมารถมา
อ่ะโอเคโอเค ยิงไป
เบิดแล้ว
เป็นไง เป็นไง
ยัง
เป็นไง
เบิดแล้ว
ลองกันในเรียน
เป็นไง
เบิดแล้ว พ่อนแล้วเนี่ย
อ้าวบอกดีได้ก่อนคือ เบิร์ดที่หลังวะ
บอกเรื่องของบอกต้นนั่นน่ะ
บอก
ต่อไปลูกบอล
อ้าวเบิร์ดแล้วก็เบิร์ด
ลูกบอล
ปีหน้าว่ากันใหม่ครับมาสั่นปีละ
อันอยู่ระวังเด้อบังบัง
เอาบอกลูกบอลบอกเอา
สองลูก
เอา
อย่าโยนลงคลอง
ใส่
ไปสิใหม่
เอาจุดแล้วก็โยน
อ้าวลูก
หยุดลงควายเออ
ไป ไป
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
พอจบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับบาย